ขณะนี้เป็นเกษตรกรทำไร่ทำสวนทำนา ปัญหาที่เจอคือการพ่นยาฆ่าหญ้าก็ดีพ่นปุ๋ยก็ดี มันมีปัญหาอุปสรรคคือไปหาคนยากคนมาพ่นเนี่ยตอนแรกก็เลยไปจ้างดนมาพ่นก็เอ๊ะก็หันมันเข้าท่าดีได้ผลดี ผมก็เลยพ่นหา ก็เลยไปปะหลายบริษัทครับ แต่ไปเจอบริษัทเนี่ยผมก็เลย ตัดสินใจให้ลูกชายสั่งซื้อมาส่งถึงบ้านเลยครับ
ในช่วงอาทิตย์แรกเดือนแรก ถ้ายังไม่มีความคุ้นเคยกับการบินตัวลำเนี่ย ให้เอารีโมทไปเดินจิ้ม ดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจิ้มแปลงของพี่เนี่ย โอเค ทั้งหมดเนี่ยเก้าไร่ก็จริง แต่พี่มีคันนาซอยซอยซอยเป็นช่วงๆ เดี๋ยวผมจะให้พี่เดินแล้วพี่ mark แยกของคันนาทั้งหมดไว้ก่อน สิ่งที่เราจะได้คือหลังจากนั้นน่ะเราสามารถมาแก้ไขโดยการตัดหัวตัดท้ายตัดกลาง หรือเลือกเฉพาะแปลงใดแปลงหนึ่งได้ ถ้าพี่จะกลับมาซ้ำบินตรงนี้ ก่อนที่พี่จะปล่อยตัวโดรนออกไปเนี่ย พี่ต้อง recalibrate ตัว calibration point ดันเริ่ม R นั่นแหละครับ แล้วก็หมุน
ใครมีประสบปัญหาที่ว่าไปหาคนพ่นยายากก็ดีอย่างก็ดี มาติดต่อที่ผมได้ ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสาม สี่หกห้าห้า
หรือติดต่อเบอร์ผมนะครับ ศูนย์หกสี่ สองสี่สองสอง เก้าหกหกครับ ชื่อตั้มนะครับ